ปิ้งปิ้งปิ้งย่างย่างย่างต้มต้มต้ม จะจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างชาบูทั้งที ต้องจัดเต็มจัดหนักอย่ามีกัก และที่ขาดไม่ได้ต้องมี นี่เลย Kimochi เตาปิ้งย่างพร้อมหม้อต้มอเนกประสงค์รุ่น JN K0908 ด้วยการออกแบบตัวกระทะย่างให้มีความยาวมากๆทำให้คุณและเพื่อนๆ ไม่ต้องนั่งแยกโต๊ะ จะ 2 คน 4 คน หรือปาร์ตี้ยกทีม ก็สนุกได้ไม่ใช่ปัญหา หน้าเตาเคลือบ Non-Stick ลายหินอ่อน พร้อมดีไซน์รูปแบบเพชรที่จะช่วยป้องกันอาหารติดทั้งเตาปิ้งย่างและหม้อต้ม มีช่องระบายน้ำมันบนเตาปิ้งย่างทั้งสองฝั่ง ส่วนหม้อชาบูเป็นแบบ2ฝั่ง กินทีเดียวพร้อมกัน 2 ซุป 2 สไตล์ไปเลย มาพร้อมกับหัวปรับความร้อนแบบแยก 2 หัว สามารถเลือกได้ว่าจะใช้แค่เฉพาะปิ้งย่าง หรือชาบูอย่างเดียว และด้วยกำลังไฟ 2,200 วัตต์ ร้อนเร็ว ร้อนแรง สุกทั่วถึงกันทั้งเตา มีหูจับทั้งสองฝั่ง ผลิตจาก Bakelite หยิบยกระหว่างใช้งานได้ ไม่ร้อนมือ และที่สำคัญเราให้การรับประกันสินค้าไปเลยนานๆถึง 3 ปีเต็ม เป็นเจ้าของ Kimochi เตาปิ้งย่างพร้อมหม้อต้มอเนกประสงค์รุ่น JNK0908 พร้อมกับเซ็ตของแถมไปใช้ร่วมกัน ทั้งหมดนี้จากปกติคุณต้องจ่าย 3,450 บาท แต่สำหรับในตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้น ซึ่งคุณจะได้ Kimochi เตาปิ้งย่างพร้อมหม้อต้มอเนกประสงค์รุ่น JNK0908 1 เครื่อง กล่องถนอมอาหารจำนวน 4 กล่อง ที่คีบจำนวน 2 อัน และตะเกียบไม้ไปใช้งานอีกจำนวน 10 คู่ ซื้อตอนนี้ 1,990 บาทเท่านั้น รีบกดเบอร์มาสั่งซื้อตอนนี้ที่ 02 100 7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์